ชอช้างวิ่งหนี กอเอ๋ยกอ
ครอบครัว
คอควาย
พามา
คอคนขึง ไหนคอคนอยู่ไหน นี่ไงอยู่นี่
มันนี่หอย
คอระฆังข้าง
กินกันที่กันมันนี่
อ๋อวิ่งกันวิ่งกันจ๊ะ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  แล้วนี้อะไรคะ
ใคร
มันอยู่บนไม้อ่ะ ตัวเขียวๆแล้วมันชอบกัดคน อย่างเงี้ยเนี่ย เขาเรียกว่า
อ้าว
งอ งูใจกล้า
ไม่ฟังเลย
งองูขู่ฟอก
ก็ตายเลย
อันนี้อะไร
งูไก่
จอจานใช้ดี
อี
ชอชิงตีดัง
ดังเอา
ชอช้างวิ่ง หนี โซ่ล่ามตี เต้าเพชรนอนหลับค่ะยังไม่ตื่น
มันต่างหมอหุ่น
บ้า ไหน ไปดูสิดูเต้าสิเอานั่งก่อนนะนั่งก่อนนะดูก่อนนะ เอามาแล้ว ไหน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 
มันจะเคลียร์ไหมคะ
มาเลย เอากอไก่ไป
ค่ะ
เอามาร้องไก่เลยค่ะ มาร้องกอไก่เลยค่ะมาเลยค่ะ เอาทำไมไม่ล่ะลูกตื่นได้แล้วมันค่ำแล้วค่ะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้นอนกลางคืนมันจะนอนดึกอีก
ไข่เอฟ พี
ไก่ KFC
อาเคฟพี
ไหนอะลูก ไก่ KFC เหรอ เก่งจังเลย อยากไป
พ่อ
กินไก่
แม่
พ่อแม่แม่พ่อแม่จ๋า
พ่อ
แม่จ๋า
แม่พบหอย
แม่จ๋าคิดถึงไหม
ที่
คิดถึงไหมจ๊ะ
เห็นไหม เที่ยว
พ่อจ๋าคิดถึงหนูไหมจ๊ะ
ก่อน
มาลูกมา
ปี
ไม่เหรอคะไม่คิดถึงเหรอคะ มาเร็ว ไม่อะไร
ใครแล้ว
โอ้ทำตกใส่ หมอนเลย
การพิธาหน่อย
เล่านิทานให้ฟังหน่อย
พิธา พิธา
ไม่เอา
พิหน่อย
ไหนคะ
พิธา
สวัสดีค่ะ ไม่เอากินหม่ำๆดูก่อน ให้น้องกินหม่ำเนาะให้น้องกินหม่ำเนาะ พี่กินหม่ำแทน โอ้ย เอา พี่ทำไมต้องกินหม่ำแทนน้องเนาะโอ้ยเนาะ พี่พลอยกินอยู่ค่ะ น้องเพชรอย่าเพิ่งกินนะคะ น้องเพชรอาบน้ำยัง เพชรอาบน้ำยังเนาะ พี่พลอยหนูโรงพยาบาลนะคะ
ตรวจ ตรวจตรวจ
อืม